อ่านี่ถึงร้านเยี่ยแบงค์แล้ว ขอจัดการหน่อย
ออกข้างนอกร้านก่อน
ขอไปขอ
ใจเย็น
มาคุยกูหน่อย
ค่อยๆคุย
เอาไงอ่ะ
ค่อยๆคุยดิพี่วา
ไตรภูมิไง
พี่วา
ไปเลย
พี่วาไม่เห็นอะ
เนี่ย
มันมืด
เอาไง
เอาไม่ทำอะไรไม่มีอะไรนั่งนั่งคุยกันนั่งคุยกัน
ไม่มีอะไร
นั่งคุยกัน
นั่งคุยนั่งนั่งนั่งคุยดีๆ
ไม่ทำอะไรนั่งคุยกันเลย ว่ามันยังไงมันมีอะไรกัน
อืม คุยกับใครอยู่เมื่อกี้นี้
คุยไอ้ตี
ใครนะ
ไอ้ตี
ไอ้ตี
ไอ้ตีไอ้ตี
ไม่แล้วเราไปหาเรื่องมาทำไม
เป่าเข้าไปในห้องยังไม่ได้หาเรื่อง
<coughs> แล้วมึงเข้ามาทำไม
ฮะ
มึงเข้ามาทำไม
เองจำพี่ได้ปะ
เข้ามาก็มันกำลังจะ
เองรู้ไหมว่าพี่เป็นใครเนี่ย
ใช่
พี่คุยกับเองทุกวันแต่ก่อน ไอ้คุณใหญ่ไง ที่มาพวกไอ้เจ๊พวกไอ้เจ๊พวกอะไรเนี่ยเออพี่จะคุยกันอยู่เนี่ย
มึงมึงไม่ต้องเจอกูที่งานเนี่ยกูมาเจอมึงแล้วเนี่ยก่อนงานด้วย
มันเป็นยังไง ไม่เอาดิเล่นเกมด้วยกันไม่ไม่ทำไม่เอา
ใครออกตัวเลย
ผมไม่เคยหาเรื่องอยู่แล้ว
กันอย่างนี้
ไม่ไม่มันไม่ใช่มันไม่จบไงมันจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูบอกแล้วไง
ไม่ใช่อยู่ผม เฉยๆ ก็รู้แล้ว
ใช่แล้วมึงแล้วมึงมาอะไร
มึงใจเย็นๆคุยกันดีๆ
ยังไงมึงว่ามา
ให้มันจบๆไหมบอกไอ้ตีซะ ดีกว่าไหมดีกว่า
ไอ้ไอ้ตีไอ้ตีกูเคลียร์แล้วไอ้ตีเพื่อนกู
เพื่อนมึงอ่ะมันก็ตัวดีกูไม่ได้ออกตัวแทนนะ
เป่ากูไหน
อยู่นี่แหละมาเนี่ยคือจะมาเคลียร์ให้มันจบ ไม่รู้หรอกว่าทะเลาะเรื่องอะไร
ไม่เห็นเลยอะ
ผมไม่ได้หาเรื่อง
ใครไม่ได้หาเรื่อง
ผมไม่อยู่ เข้าไปก็มันจะกด
ไอ้แบงค์ไปว่าอะไรเขาอ่ะ
ว่าอะไรไม่ว่า
หลายครั้งแล้ว
มันว่าอะไรพี่
หลายครั้ง
ถามมันดิ ยังไม่มานี่นี่มาจากดอนเมืองแล้วเนี่ยงานนี้โดยเฉพาะเลย
ครั้งที่แล้วเคยเห็นปะ คือเคยมาหาแบงค์ทีนึงแล้วเพราะเรื่องเนี้ยเหมือนกัน
อ๋อเรื่องไอ้เนี่ยนะ
อืมคือเขาไม่จบอะคือเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขา
คือเขาก็ด่าเรื่อยๆนะ ด่าตลอดอ่ะ คุยดีก็แล้วอะไรก็แล้ว
คือเขาด่าไม่เท่าไหร่เขาท้าเขา ไปบอกให้คนอื่นมาออกตัวแทนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวออกตัวเองดีกว่าไหม
ไม่เรียกอะไรเลยมาเอง
เมื่อวานนั้นก็อะไรอ่ะทีนออกตัวให้
ที่เราตัวให้เป็นไงล้อหลุด ล้อหลุดแล้วกูเห็นมันกูเกรงใจคนลูกความมาหรอก คือกูกะไปอย่างนั้น แล้วจะเอาไง
ไม่เห็นอะไรเลย
จบไหมครับ
ไม่ต้องออกมาหรอก ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ได้กลัว
มาคุยเฉยๆค่ะ
มาคุยเฉย
อยากให้มันจบ
แบงค์เอาไงอ่ะแบงค์พูดดิแบงค์ตัวต้นเรื่องอ่ะ
ผมไม่ทำอะไร
ไม่จริงหรอกเขาเห็นหลายครั้งแล้วแบงค์ด่าครั้งนั้นแบงค์ก็ด่าเขาเขาก็มาแล้วมันก็ยังไม่จบ
อืมมาแล้วดิกูมาแล้ว ยังไงครับ
แล้วไม่ด่าเขาเหรอ
เขามาด่าบอกเขามาเตะอ่ะ
ฮะ
แบงค์เข้าไปห้องเขาทำไมอ่ะ
เขามาเตะอะไร ไม่เตะอะไร
พูด
กูโตพอ ไอ้สัตว์ กูเตะอะไร มึงอย่าเพ้อเจ้อ ขอร้อง
เอางี้ดีกว่าไอ้สี่บอก ไอ้สี่มันก็เพื่อนกันมาก่อน
ไม่รู้
เอางี้แล้วกันจบจบไปเนาะ ก็ไม่ต้องมีอะไรกันอีก
ไปคุยกับกูข้างนอกไหม กูเลี้ยงข้าว
มึงก็บ้าบอยออฟไอ้เหี้ย
ถ้าจบอ่ะพี่ออฟเอางี้ดีกว่ายุบฟาร์มไปเลยถ้าจบอ่ะ
ไม่ยุบ ไม่ยุบมาใหม่อีกรอบได้ไหม เตรียมให้พร้อมก็ได้ ไม่ได้เก่งกูไม่ได้เก่งแต่ปากไงเข้าใจปะ ก็อย่างที่มึงพูดไง จำหน้ากูไว้ แล้วไปที่งานอ่ะ
อืม
มัน
แล้วจำหน้ากูไว้ด้วย
หรือจะให้มาใหม่
แล้วจะให้มาใหม่
ไม่อยากมีปัญหานะเว้ยมันมันมันแค่เรื่องเกมมันก็ไม่น่าอะไรเลย
อืม มันก็แค่เกมไงแต่มึงไม่ปล่อยไง มึงไม่ปล่อยกูไงกูอยู่เฉยๆกูอยู่ นะ
เฮ้ยให้เหมือนในเกมดิแบงค์อันเนี้ยไม่ได้ว่านะแต่เห็นในเกมเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่รู้รู้ว่าเป็นเพื่อน
โอ้
ไม่ด่าใคร
ย
รู้รู้ว่างงอยู่
ก่อนนะทำไมอ่ะ
มันรู้มันรู้อยู่กับตัว เออไม่รู้นี่นี่นี่ถึงไม่
มีไอดีออดิชั่นป้าเดี๋ยวว่างๆอ่ะให้เข้าออดิ
ก็อยู่
ผมจะอธิบายก็ได้ว่ามันไปด่าเขาก่อน
ชั่นนะแล้วก็ไปดูแบงค์ อืม
มันไปด่าไอ้นี่ไอ้นี่มันอยู่ของมันเฉยๆแล้วคือมันมีปัญหากันมาตั้งนานแล้วพอเข้าไปเนี่ยเขาเล่นเกมอะตัดปัญหาคือเตะออกไปคือไม่อยากมานั่งด่าเพราะมันจะ
คือว่าไม่ไม่ไม่ถูกกันอยู่แล้วไงแต่เสือกเข้ามาเข้ามาหากูเข้ามาเพื่ออะไรถามเข้ามาเพื่ออะไร
ยืดยาว ตอนนี้ก็เลยยาวเลย
เคยเห็นบ้านเนี่ยเคยมาหาแบงค์ทีนึงละอยู่กันปะไม่มีใครอยู่
นี่นี่ก็จะมาตั้งแต่รอบนี้แล้วนี่น้องสาวเอง
อืม
ไอจูนอ่ะ
ก็ลองคิดดูว่าถ้าคนมันไม่เกรียนอะทำไมคนอื่นเขาต้องมาหามันถึงสองครั้งถูกปะ อันเนี้ยไม่ได้พูดเอาดีเข้าตัวอืมคือแบงค์ไม่จบแล้ววันนั้นที่มาหาแบงค์ที่นี่คือคุยกันว่าจบแล้วแล้วพอแบงค์ไปเล่นเกมไปฟ้องผู้หญิงหลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงเออ หลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงแบงค์เคยท้าจูนว่าถ้าจูนเข้ามาในซอยนี้จูนจะออกไปจากซอยไม่ได้เอาสิแบงค์ จะทำอะไร วันนั้นแบงค์ท้า
ใช่
ไม่เห็นอะไรเลย วันนั้น
จบดีกว่าปะ
วันนั้นแบงค์ท้าแบงค์บอกว่ามึงเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยเอาให้กูออกไปไม่ได้ดิ
มันไม่ใช่เรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องเกมอ่ะ
อืมจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเนี่ย นี่กูขับมาจากดอนเมืองเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่
นี่อุตส่าห์จบเห็นแบงค์เล่นทีไหนไม่เคยเข้า
ไม่ใช่ใกล้ๆนะ จริงๆรู้ว่าพระพระประแดงก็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 อยู่แหละ จบไหม กราบงามๆสักดอก
คือยังไง
ไม่กราบ ไม่กราบนะฟังนะมันไม่กราบนะ
ไม่เห็นอ่ะ
เอาเป็นว่าจบเลิกแล้วกับกันพอ โอเคเปล่า ไม่ต้องไปหาเรื่อง
โห ไม่เอาอ่ะพี่วาขับรถมาไกลอยู่ฟาร์มดิโอ้โห
อืม
พี่ออฟอย่า
กูเห็นมึงเป็นเด็กนะไอ้เหี้ยไม่ใช่รุ่นเดียวกับกู ทำไมเหรอ หัวหน้ามีปัญหาเหรอ
เอางี้ปะล่ะ ให้มันใส่กันตัวตัวเลย
โอ้
พี่เด็กกับผู้ใหญ่
มันเด็กมันยังรุ่นน้องผมเลยเนี่ย
เหรอ
ก็อันนี้ก็ใช่ไงมันรุ่นน้องไง
ก็ดูแล้วเด็กมันก็ปากมากเนี่ย
เคยเล่น เคยเล่นออดิชั่นกับมันปะ
ยังไงแบงค์ก็ขอโทษไปเหี้ยจะได้จบมึง
ขอโทษ
ไม่ต้องไปกราบตรงกราบตีนแล้วไม่ต้องหรอก
ยกมือไหว้อะ
ก็ขอว่า
ยังไงก็ถือว่าไหว้พี่
ต้องกล่าวอะไรหรอก
ขอโทษ
ต่างคนต่างจบไป
ไม่พูดใช่ป่ะ
ไม่เอา
มึงไอ้นายหี
เรียน
ที่ว่าเองก็เองพูดเองจบ
อืม เออก็ขอโทษพี่ก็พี่ผมขอโทษนะอย่างนี้เรื่องไม่ใหญ่เหี้ย
ยกมือไหว้นิดนึงดิ
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
คือเขายังไงเขาเป็นพี่ยกมือไหว้มันไม่เสียหายหรอกแบงค์
อะไร เดี๋ยวคุยกับน้องมันก่อน ไปพี่ไหม ตรงนี้แหละไม่ต้องช้า
เออคุยที่กู
ไม่เลย มันได้ยินเสียงปะ
คือตอนนี้รู้มันมันเดือดมันมันจะเอาตั้งแต่เมื่อวานเลยแต่ที่
กูจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วรู้ตัวป่ะ แต่เพื่อนกูติดงาน
มันไม่ซื้อเขียวมา มีปะ
ฮะ
มีอีกไหม ไม่ถือให้ก่อน ถือสิ
เนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องทางก็ดังไม่รู้เรื่องหมด
เพื่อนมึงเขาไม่รู้เรื่องหรอก มึงอะกับกูไงแบงค์
ขอโทษไหมให้มันจบจบ
อ่ะตูนเฉยหน่อย
ให้จูมันทำ กู ทิ้งเหี้ย
หมดแล้ว
จบนะ
หมดแล้ว
แล้วยังไงอ่ะขอโทษไง
ขอโทษแล้วนะ
เอาขอขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อย
น้องไหว้สักทีไม่เสียหายหรอกมั้ง
เอาเถอะเรื่องยกมือไหว้ไม่เป็นไรปล่อยไป เอาแบบให้มันได้ยิน
ไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน มึงจะขอโทษเบาๆหลายรอบทำไมครั้งเดียวยกมือนิดหน่อยได้ กูไม่ว่า ไม่ใช่ป่ะ
ไอ้ออฟไอ้เหี้ยมึง ใจเย็นๆเด้ มึงเองก็บอกแล้วน้อง
กูรู้ว่ามันน้องไงเนี่ยมึงดูดิดูคำพูดมันดิ
จะมีเรื่องอย่างนี้ไหมนะพี่ถามจริง จะไปขัดกันอีกไหมนะ
อยู่ของมึงเฉยๆเหรอ ใครกันแน่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พี่ขอเลย อย่าละลานช่องสาม ขอเลยเองจะไปขัดใครพอแล้วพวกพี่ไม่ยุ่งเองไปขัดใครถึงพวกมันรู้จักกันพี่ก็ไม่เข้าไปแสอยู่แล้ว แต่นี่จะมากัดโดยตรงเลย แล้วก็เพื่อนเองอีกคนหนึ่งชื่ออะไร ที่อยู่ไกลๆนะ
ไอทีมันจบไปแล้ว
อันนั้นจบแล้ว
เลือด แล้วตอนนี้อยากให้ไอ้เหี้ยที่สามเฮ้ยมาเนี่ย
เอามัน
น้าผมมาเรียนที่สาม นอนลงที่มาได้แล้ว
ขอโทษครับ พี่ขอแค่นี้จบเดี๋ยวกลับเลย โอเคเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอา ค่อยคุย
ของให้น้องไว้
คุณมีตังค์ไหนเนี่ย
ใจเย็น พี่ใจเย็นใจนี่มันใจร้อนไงที่พี่มาเนี่ยมันได้ว่าจะมาคอยกันมันไป
นี่กูใจเย็นสุดแล้วนะ
เดี๋ยวมีปัญหาก็ มันก็ไม่ใช่แค่นี้มันก็เลือกยาวใหญ่โต แต่เองไปลองคิดดูเด็ เองลองคิดกลับไปดูเด็ กูจะโดนอย่างมึง เล่นเกมเนี่ย กูไปด่าคนในเกมเนี่ย ก็แค่นั้นในคือเรื่องของเรื่องที่เพื่อนโมโหมันบอกเองจะกระทืบมันที่ เอ ที ซี เองจะไปจัดมัน เอ ที ซี ถ้าเองมาเออด่าด่าปกติมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก มันจะไปเล่นมันที่นู่น
เซอร์ไพรส์ว่ะกูมาก่อนงาน เดี๋ยวกูไปด้วย
มันเกินไป
เอ ทีซี อ่ะไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวค่อยเอา
คุยฟรี
คุยทำไมอ่ะ
เออเอาโทรศัพท์คืนให้น้องไปเอาแล้วกลับจบแล้ว โอเค ใจเย็นๆ
ถึงกับตี
งั้นไปกับพี่ปะล่ะ ปากซอย ไม่รู้บอกไม่ติด กูไม่ ไม่ถามจริงจะจบปะวะ
เอาเลย
มาตูน ได้แป๊บนึง
ให้เอามาทำ กูสดนะ
ใช่ไหมยัง
ยังตามผมมาเลย
ไม่เอาใช่ปะ
อืม ไม่ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเลย